แล้วพี่แดงอยู่ไหนสวัสดีครับหรือยังไหน เมื่อกี้วิ่งหัวบานเลยไม่วิ่งแล้วเหรอ อ้าวพี่แดงอยู่ข้างล่าง <laughs> ไปแอบดูพี่แดงพี่แดงอยู่ไหนไป ไปพี่แดงเวนี่ซู เวนี่ ไม่รู้ไอ้แดงมันเปิดประตูมันลงไปข้างล่าง <laughs> พี่แดงอยู่ข้างล่างเปิดไปได้เปิดมาต้องได้สิใช่ไหมไปดูซิไปดูไปดูพี่ก่อนว่าพี่เปิดได้ไหมลูกปะ ซัตโตซุไว้สู่ ไว้สู่สวัสดีครับมาดูซิน้องจุนจะโชว์สักทีไหมพอหมดแล้วลูกฉัน ตั้งแต่ไม่สบายมาให้กินข้าวน้อยลง ขนเขินร่วงหมด <laughs> ใครลูกใครจะเห่าแล้วจะเห่าแล้วจะเห่าแล้วอวดพี่แดงพี่แดงอยู่ข้างล่างเปิดประตูมาเองได้ไหมพี่แดงเปิดไปได้ต้องเปิดมาได้ใครลูกใครซุซัตตาซัตโตอ๋อซัต ได้สตาเรสตาเลสุ ไว้สตาเลสุ เอามาได้ยังไงเนี่ยว่าจะไปดูพี่แดงเปิดประตูเองมาได้เปิดมากี่ชั้น แม่ไม่ได้ปิดไม่ปิดกี่ชั้นเมื่อกี้แม่ก็ลืม มันไปอยู่ข้างล่างมันเปิดประตูลงไปได้ดิเปิดนอนเองได้ เปิดขึ้นมาได้เปิดเขาก็เปิดออกเปิดได้เดี๋ยวสิให้เบิ่งจักมืออยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายจักเถื่อเคล็ดลับ อะไรของพิเศษเก็บไว้ลึกนานๆ <laughs> พอดีลูกมาย่างพอดีเด็กตัวนี้เก่งเก่ง ไปอยู่ข้างล่างน่ะนะสวยสิบสองปีแล้วยังสวยเลยเป็นคนสวยหุ่นดี เมื่อตอนเล็กๆตูดสวยงอนตุ๊บป่องตอนนี้ผอมแล้วก็ยังมีตูดเขาเป็นคนตูดสวยตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาก็สวย เอวบางตูดสวยหน้าสวยพี่ พี่แดงสวย น้องเทศก็จะแห้งๆเหี่ยวๆ <laughs> ปลูกอีหยังอู้เป็นน่ะดอกพระอีตู้แหม่เพิ่นแหม่เพิ่นแหม่ ดอกพระอีตู้เห็นบ่ปูนอยู่ริมสุดเพิ่นแหม่ อุ้ยขึ้นดอกอันนี้เอาไว้เอาพันมันนะจ๊ะ มะเขือเทศ <laughs> ยังค่อยสิบ่ได้ตัดเพราะว่า เอาไปหยอดเพราะได้พันมัน <laughs> มันนี่มดเต็มเลยมาดูสิมดจะคนบ้านแล้วไหนแม่ดูสิ อย่าไป พี่แดงมันไม่ชอบมันฝนจะตกเหรอ มีใครเข้าไปเสียในนั้น โอ้ยตายแล้ว สงสัยพ่อมึงต้องมาทำ มันขนเข้าไปอยู่ในบ้านเขาจนหมดเลย อะไรของพวกเธอเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ดูแค่ชัดเลยเนี่ยซูมไหมเนี่ยซูมไม่ได้เนาะ อ้าวมดทำรังฝนจะตกเหรอ โอ้ยเสาบ้านตั้งสารเนาะ <laughs> ห่างขี้สนิมขึ้นเสียวโคกมาเท่นี่สู้กับจะดินเดียวๆอีกละเบิ่งผู้ใดลอยๆผุนแหน่ดุบรอหน่อย น้องจุนครับไหนมาดูซิ ปัญญาโมไหนน้องจะมาไหม Vieni andiamo ลูกปะ Andiamo dentro Andiamo dentro จุน Vieni เจ้ามาไหม ได้ได้ไปเลยไปเลยเชไปไปไปแล้ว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  ไหนแม่ดูไหนแม่ดูอยู่กับแม่ก็คุยก่อนคุณก็เห็นคุยกับเขาก่อนยังไงเนี่ย หล่อมากเลยลูกใคร กล้องอยู่ไหนหล่อไหมครับ ผมหล่อไหม <laughs> ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อมากเลย รักจังเลย ให้รักด้วยให้แม่รักด้วยเด็กตัวนี้มันให้แม่รัก หากมันก็อย่างไรคะครับครับ บ่สบายอ่อนขี้อ่อนขี้อ่อนแม่ อ่อนแม่อ่อนแม่อ่อนแม่ ขี้ตาบ้าหลังทั้งสองเลย กดช่างเนาะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้แปรงฟันด้วยนะเอาฟันให้ดูหน่อยลูกขอขอดูฟันหน่อยไม่ชัดเลยดูฟันหน่อยลูกดูฟันหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ห่วงจะห่วง รักก่อน รักก่อน อันไหนหอมเลยเจ๊สิหอมตรงไหนตรงนี้ หอมอีกที หอมไม่ได้ต้องจูบเอาหอมมันเข้าหูดัง <laughs> ยุ่งมันหลายจะก็เลยตัด <laughs> จงไว้พ่อจะเป็นของขวัญสีสันของเฮียนนะจ๊ะ <laughs> แค่นี้ก็น่ารักแล้วนี่ มะเขือเทศ บ่ได้กินเนาะเป็นบักฮุงก็บ่ได้ตำยังก็บ่ได้ตำจ้าอิหยังบ่มีบักฮุงเนาะ คือบ้านเฮาเนาะยามอยากก็บ่ค่อยได้กินโอ้ยรถแล่นผ่าน เอ้าน้องจุน อะไรอีกล่ะใครทำ ใครทำก็หนูนั่นแหละ หยอดน้ำกรดแถวนี้ดำหมดเลยฮะใครหยอดน้ำกรดน้องจุนใช่ไหม น้องจุนหยอดน้ำกรดใช่ไหม Chi fatto la pipì stato te stato te บอกนะว่ามันทำ stato te ฮะ stato te la pipì Chi è stato Chi è stato stato จุน Chi è stato <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จุน